รถเกี่ยวของแท้ รถเกี่ยวของแท้พี่น้อง บ่าวเว กุสุมาลย์ ติดต่อได้ ติดต่อได้ งานคุณภาพพี่น้อง ทีมงานวัยรุ่น ไฟแรง คูโบต้าของแท้พี่น้อง เกี่ยวข้าวดีมากครับผม ข้าวไม่หล่นครับพี่น้อง ข้าวไม่หล่น โอเค ครับ บรรยากาศยามเย็นครับพี่น้อง มาเกี่ยวข้าว เขานี่เกี่ยวข้าวบ่าวเฮียว หรือว่าทีมงานบ่าวเว กุสุมาลย์ ก็เกี่ยวข้าว แจ๋ว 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 โอเคแล้ว โอเค แรง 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 ติดต่อได้ครับ ติดต่อได้ รถเกี่ยวข้าว บ่าวเว บ่าวเว กุสุมาลย์ครับผม กุสุมาลย์ สอบถามได้ บ่าวเว รถเกี่ยวข้าว แรงครับ แรง เกี่ยวดี คุณภาพล้วนๆ คุณภาพล้วนๆ จัดไป โอ้ พี่น้อง แจ๋ว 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 ยาวไป วันนี้คนโซ่แชนแนล เกี่ยวข้าวบ่าวเฮียวครับ บ่าวเฮียวเนี่ย เกี่ยวข้าวบ่าวเฮียว ติดต่อครับ ติดต่อได้ บ่าวเว กุสุมาลย์ ผัวเมียคนนี้ปรึกษาอะไรกันครับ มาดูก่อน
ปรึกษาไผสิจ่ายค่า
ว้าย <laughs> งานเข้าแล้ว เข้าพี่น้อง งานเข้าแล้ว
ไผสิจกค่ารถเกี่ยวนี่
มีเรื่องแล้ว มีเรื่องครับ มีเรื่องแล้ว หาค่ารถเกี่ยวไม่ได้พี่น้อง ผัวเมียคนนี้ไม่เข้าใจกันแล้วนี่ <laughs> งานเข้าอีกแน่ไป <laughs> ครับ เจ้าของรถเกี่ยวกับทีมงานเนี่ย มีแต่วัยรุ่นครับ วัยรุ่นไฟแรง รถเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวดี ไม่มีหล่น
โอ้ย
<laughs> ติดต่อได้บ่าวเว หรือผ่านทาง YouTube ช่องคนโซ่ Channel ก็ได้ คนโซ่ Channel ครับผม ผ่านคนโซ่ Channel ก็ได้ครับผม โอเคครับพี่น้อง แค่นี้ครับผม แค่นี้ก่อนครับผม ครับ สวัสดีครับ